เปิดเรตติ้งชาติพยัคฆ์คมนักเลง รากแก้ว มีเรื่องหนึ่งแผ่ว มาแล้วจ้ากับเรตติ้งละครล็อตวันพุธพฤหัสบดีของสองช่องยักษ์ใหญ่ สำหรับวันพุธที่ สามสิบ พฤศจิกายน จะเป็นเช่นไรบ้างไปดูพร้อมกัน เริ่มจากวิกสามพระรามสี่ รากแก้ว ละครดราม่าสุดเข้มข้นที่ได้ทัพเหล่านักแสดงฝีมือนำ ชั้นเยี่ยม คริสหอวัง เก้าสุภัสรา เดินทางมาถึงตอนจบ เรตติ้งลาจอปังไม่ไหว สองจุดห้า สำหรับ อี พี สุดท้ายนี้ ในที่สุด โรยทองทรายสามารถหาหลักฐานมามัดตัวรังรองได้ แต่รังรองก็หลบหนีการจับของตำรวจได้เช่นกัน และจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้ทรายได้รู้ปมชีวิตของรังรอง ทำให้ทรายรู้สึกสับสน ทั้งทรายและริบดินจึงวางแผนล่อรังรองให้มันปรากฏตัวอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ทรายต้องการเจอรังรองเพื่อที่จะช่วยรังรอง ในขณะที่รังรองก็พร้อมจะปกป้องทรายจากคุณวุฒิด้วยชีวิตของเธอ ด้านวิกหมอชิตโค้งสุดท้ายแล้วกับชาติพยัคฆ์คมนักเลง การพบกันของเข้มหัสวี ประกบคู่ฮาน่าลีวิส ยังครองแชมป์ละครหลังข่าว สี่จุดเจ็ด ด็อกเตอร์คูดิออฟ นักวิทยาศาสตร์ชาวรัสเซีย ผลิตอาวุธส่งขายในตลาดมืด ทำให้หลายชาติ พบว่ามีป่าที่บ้าน ผาฟ้าร้องที่ลือกันว่ามีสิ่งลี้ลับ ทำให้ไม่มีชาวบ้านคนไหนกล้าไปยุ่ง พยายามเข้าไปสืบ แต่มีการวางกำลังคนแน่นหนามาก สงสัยว่าคงเป็นที่ฐานลับทำอาวุธชีวภาพ และเขายังได้เจอกับศัตรูเก่าอย่างเหิม ภารกิจกำจัดมาเฟียและอาวุธชีวภาพครั้งนี้ จะเป็นอย่างไรคงต้องรอติดตามกันค่ะ